ลบด้วยตำแหน่งเชิงมุมเซตาหนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนช่วงเวลาที่ใช้ก็เอาจุดของเวลาที่จุดปลาย ลบด้วยจุดของเวลาที่จุดต้น โอเคนะครับ แค่นี้เอง ตอนนี้คุณก็ได้เรียนรู้ระบบพิกัด เอ็น ที แล้วก็การเขียนความเร็ว V ความเร่ง A บนระบบพิกัดนี้ไปแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่การเคลื่อนที่แบบวงกลม โดยที่เราก็จะเริ่มจากหัวข้อ สองจุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมประเภทแรกนะครับ สิ่งที่เราจะทำในหัวข้อนี้ก็คือว่าตอนนี้คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบพิกัด เอ็น ที ไปแล้ว เราจะเอามาใช้กับการเคลื่อนที่แบบวงกลม โดยที่การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมันก็คือการเคลื่อนที่ในสองมิติบนระนาบแบนๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบพิกัด เอ็น ที ที่เราใช้กับการเคลื่อนที่แบบสองมิติทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตอนที่เราเรียนเรื่องระบบพิกัด เอ็น ที เนี่ยเราก็จะมีการเขียนความเร็ว V ความเร่ง A บนระบบพิกัดนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนี้ก็คือเรื่องวงกลมเนี่ยเราก็จะเอาเงื่อนไขครับ เราก็จะเอาเงื่อนไขที่ทำให้การเคลื่อนที่แบบสองมิติทั่วๆไปเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม ก็คือเอาเงื่อนไขของวงกลมเนี่ยไปใส่ แล้วก็จะได้ความเร็ว V กับความเร่ง A ที่ใช้กับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาเงื่อนไขตรงนี้ไปใส่นะครับ มันเดี๋ยวมันจะมีปริมาณพื้นฐานของการเคลื่อนที่ที่ใช้เฉพาะกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมอีกสองตัวครับ คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เราเรียนเรื่องปริมาณพื้นฐานของการเคลื่อนที่มันจะมีสี่ตัว ก็คือตำแหน่งการกระจัดความเร็วความเร่ง สำหรับการเคลื่อนที่แบบวงกลมมันจะมีเพิ่มอีกสองตัวครับ ตัวที่หนึ่งก็คือความเร็วเชิงมุมนะครับ เราจะแทนด้วยตัวโอเมก้าและมีลูกศรข้างบนเป็นปริมาณเวกเตอร์ ตัวที่สองก็คือความเร่งเชิงมุม ความเร่งเชิงมุมเราจะแทนด้วยตัวอัลฟามีลูกศรข้างบนนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงสองปริมาณนี้สั้นๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาเงื่อนไขของวงกลมมาใส่บนระบบพิกัด เอ็น ที แล้วก็จะได้เดินเรื่องกันแบบ เนียนๆยาวๆไปเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความเร็วเชิงมุม และเดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะพูดถึงความเร่งเชิงมุมนะครับสำหรับความเร็วเชิงมุมเนี่ยมันจะเป็นปริมาณพื้นฐานของการเคลื่อนที่ที่จะบอกว่านะครับเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะตามเส้นทางที่รูปรูปวงกลมเนี่ยจะเป็นการระบุว่าวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยได้มุมตัวเนี้ยที่จุดศูนย์กลาง อันนี้จุดศูนย์กลางนะครับได้มุมที่จุดศูนย์กลางมากน้อยแค่ไหนในช่วงเวลาหนึ่ง คือต้องการจะบอกว่ามันเคลื่อนที่ไปแล้วเร็วมากน้อยแค่ไหนโดยการวัดมุมตรงนี้เทียบกับเวลานะครับ ทีนี้ความเร็วเชิงมุมที่ว่านี้เป็นปริมาณเวกเตอร์ ผมจะขอเริ่มต้นจากการระบุทิศของความเร็วเชิงมุมก่อนนะครับ ซึ่งผมวาดภาพให้ดูง่ายๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ คุณก็ดูภาพ สองจุดสองแปด ตามไปนะครับ ผมวาดภาพให้ดู จริงๆแล้วการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่บนระนาบสองมิตินะครับ ในภาพ สองจุดสองแปด เนี่ยก็เขียนเป็นรูปสามมิติก่อนเพื่อให้คุณมองเห็นภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆลดรูปให้เหลือสองมิตินะครับ ก็อันนี้เป็นแกน x แกน y แล้วก็แกน z อันนี้จุดกำเนิดนะครับ เราก็จะกำหนดให้ตัว วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลม เป็นวงกลมแบบประมาณอย่างนี้นะ เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม ซึ่งถ้าคุณมองจากด้านบนมาเนี่ยระนาบของวงกลมจะอยู่บนระนาบ x y แบบนี้นะครับ ก็จะกำหนดให้วัตถุเคลื่อนที่อย่างเงี้ย เคลื่อนที่จากจุดนี้นะครับ ก็เคลื่อนที่ตามแนวอย่างนี้ ตัวความเร็ว v ของการเคลื่อนที่แบบวงกลม ก็จะอยู่ในแนวสัมผัสเส้นทางการเคลื่อนที่ก็คือแบบนี้ เอาแบบนี้ไปก่อน นะครับ วัตถุก็กำหนดให้เคลื่อนที่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็สมมุติว่าเคลื่อนที่มาถึงจุดนี้ นะครับ จุดศูนย์กลางของวงกลมก็เป็นจุดนี้ นะครับ วิธีการก็คือเราก็จะทำการลากเส้นรัศมีนะครับ จากจุดศูนย์กลางมายังตำแหน่งของวงกลม เอ่อ ของวัตถุ จากจุดศูนย์กลางมายังตำแหน่งของวัตถุ อย่างเงี้ยนะครับ พอวัตถุเคลื่อนที่ไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าวัตถุก็จะเคลื่อนที่ได้มุมที่วัดเทียบวัดมุมเทียบ เอ่อ วัดมุมตรงตำแหน่งของจุดศูนย์กลางนะครับ ก็จะได้มุมที่เปลี่ยนแปลงไปตรงนี้นะครับ ก็แทนด้วยเดลต้าเซตาอย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปดูมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูการคำนวณ ตรงนี้ต้องการให้คุณดูทิศก่อนครับ ก็คือในกรณีนี้วัตถุเคลื่อนที่อย่างนี้นะครับ เคลื่อนที่ในทิศนี้ วิธีการระบุทิศของความเร็วเชิงมุมก็คือเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าหลักเกณฑ์มือขวานะครับ หลักเกณฑ์มือขวาเนี่ยเขียนให้ดูหลักเกณฑ์มือขวาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างส่วนที่โค้งกับส่วนที่ตรงนะครับ ส่วนที่โค้งในที่นี้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวเส้นโค้งแบบนี้นะครับ ให้คุณใช้นิ้วสี่นิ้วนะครับ โค้งเป็นโค้งตามอย่างนี้ ก็คือแบบนี้ คุณเอามือขวานะ หลักเกณฑ์มือขวาคือใช้มือขวา คุณเอานิ้วสี่นิ้วโค้งแบบนี้นะครับ ก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ โค้งแบบนี้ก็คือเนี่ยมันหมุนแบบนี้นะครับ คุณก็โค้งแบบนี้ เห็นไหมอย่างนี้นะครับเนี่ย โค้งแบบนี้ จากนั้นนิ้วโป้งของมือขวาก็เหมือนกับที่คุณทำมือกดไลค์นะครับ นิ้วโป้งของมือขวาเนี่ยมันจะมีทิศชี้ขึ้น ชี้ขึ้นที่ว่านี้คือชี้ขึ้นตามแกนบวก c นะครับ ทิศตามนิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นทิศของความเร็วเชิงมุมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ความเร็วเชิงมุมของเราก็จะชี้ในทิศนี้นะครับ ก็คือเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ ชี้ในทิศนี้ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ใช้ในการระบุทิศของความเร็วเชิงมุมจึงเป็นเวกเตอร์ตามทิศของแกนบวก c ก็คือทิศของเวกเตอร์ k นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนความเร็วเชิงมุม ในรูปของการเอาขนาดของมันนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ใช้ในการระบุทิศทางก็คือเวกเตอร์ k ก็จะเป็นไปตามพื้นฐานของเวกเตอร์แบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือการระบุทิศ ถ้า ตัวระนาบของวงกลมมันหันไปทางไหนคุณก็เอามือขวาหันตามไปนะแต่นี้เป็นตัวอย่างซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าคุณน่าจะคุ้นเคยพอสมควรจากการที่เราเรียนในม.ปลายมาแล้วนะครับอันนี้คือส่วนของการระบุทิศทางนะครับคือใช้หลักเกณฑ์มือขวาตามนี้นะครับคราวนี้เราจะมาดูนิยามพื้นฐานในการที่เราจะคำนวณตัวความเร็วเชิงมุมนะครับ เราก็จะใช้ภาพนะครับ ใช้ภาพ สองจุดสองเก้า นะ สองจุดสองเก้า นะครับทีนี้เพื่อให้คุณมองเห็นภาพผมขอวาดภาพใหม่นะคุณจะเห็นได้ว่าในภาพ สองจุดสองเก้า เนี่ย เราเปลี่ยนมาเขียนการเคลื่อนที่แบบวงกลมบนระนาบ x y เฉยๆแล้วเห็นไหมเพราะว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่บนระนาบสองมิติเพราะงั้นเราก็เขียนบนระนาบสองมิติก็พอนะครับก็คือใช้สองแกนพอไม่ต้องไปเขียนสามมิติแบบเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เนี่ยผมต้องใช้มือขวาเพราะงั้นก็เลยวาดเป็นสามมิติคุณจะได้มองเห็นภาพแบบสามมิตินะครับแต่คราวนี้ไม่ต้องแล้วนะเพราะงั้นตอนนี้เราก็จะวาดภาพตรงนี้ให้คุณดูแล้วเดี๋ยวผมจะเขียนตัวนิยามให้คุณดูนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเรากลายเป็นระบบพิกัดฉาก x y เฉยๆบนระนาบสองมิติ ก็จะกำหนดให้จุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับอยู่ที่จุดกำเนิดนี่เลย เป็นจุดเดียวกันกับจุดกำเนิดของระบบพิกัด x y นะครับแล้วก็จากนั้นก็กำหนดให้ให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็ประมาณประมาณนะครับ ตามเส้นทางนี้ นะโอเคครับ จากนั้นจากนั้นผมก็บอกว่าเราจะเริ่มต้นพิจารณาวัตถุนะที่สองเวลาเริ่มต้นสมมุติว่าผมพิจารณาวัตถุที่เวลานี้นะครับ เป็นเวลา ที หนึ่ง กำหนดให้วัตถุก็เคลื่อนที่ตามแนวเส้นรอบวงรูปวงกลมอย่างนี้นะครับแล้วไปถึงจุดนี้ ที่เวลา ที สอง แบบนี้นะครับโดยที่เราจะมีการระบุตำแหน่งของวัตถุบนวงกลมเนี่ยโดยการวัดมุมนะครับโดยการวัดมุมมุมที่เราจะวัดเนี่ยจะใช้การลากเส้นในแนวรัศมีนะครับจากจุดศูนย์กลางไปยังตำแหน่งของวัตถุอย่างเช่นตำแหน่งที่เวลา ที หนึ่ง เราก็ลากเส้นจากจุดศูนย์กลางไปยังวัตถุอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเส้นรัศมีนะแล้วก็ให้คุณทำการวัดมุมครับโดยเป็นการวัดมุมเทียบกับแกนบวก x วัดมุมที่ทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปนะครับก็คือวัดเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่มุมตรงนี้ก็คือใช้ในการระบุตำแหน่งของวัตถุที่เวลา ที หนึ่ง ว่าทำมุมเท่าไหร่ตรงนี้ก็เป็นมุมเซตาหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ จากนั้นทำนองเดียวกันครับที่จุดสองเราก็จะมีการระบุตำแหน่งของมันนะตำแหน่งของมันก็คือใช้ในการลากเส้นรัศมีจากจุดศูนย์กลางไปยังตำแหน่งของวัตถุครับจากนั้นคุณก็วัดมุมของเส้นรัศมีเส้นนี้นะครับเทียบกับแกนบวก x ก็คืออย่างนี้ เห็นนะวัดไปอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็คือมุมเซตาสองผมเขียนยังไงดีอ่ะ เอ่อจะได้เห็นอ่านี่เซตาสอง โอเคนะครับจากนั้นสิ่งที่ เราต้องการจริงๆก็คือเป็นมุมเป็นมุมที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนะครับที่จุดศูนย์กลางซึ่งเห็นว่ามุมที่วัตถุเคลื่อนที่ไปคือจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ก็คือมุมตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหม มุมตรงส่วนนี้นะ มุมตรงส่วนนี้ก็คือเดลต้าเซตาคือมุมที่เราต้องการ นะครับ หรือจะพูดว่าเป็นการกระจัดเชิงมุมก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นมุมที่เปลี่ยนไปจากจุดต้นไปยังจุดปลายของการเคลื่อนที่ คราวนี้เรามาดูนิยามของการคำนวณความเร็วเชิงมุมกันครับ เนื่องจากว่าตัวความเร็วเชิงมุมของเราเนี่ยเป็นการพิจารณามุมตัวนี้นะ ที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เทียบกับเวลาครับ เพราะงั้นก็เป็นการคำนวณปริมาณเทียบกับเวลาเหมือนกับกรณีของความเร็วความเร่งที่ผ่านมาเลย การคำนวณตรงนี้ก็จะมีการคำนวณได้สองวิธีแบบที่หนึ่งก็คือคำนวณแบบเฉลี่ยครับ ก็คือความเร็วเชิงมุมเฉลี่ยใช้ขีดข้างบนเป็นบาร์นะ มันก็เท่ากับการเอามุมที่วัตถุเคลื่อนที่ไปที่จุดศูนย์กลางเนี่ยหารด้วยเวลาทั้งหมด ในที่นี้ก็คือเดลต้าเซตาก็คือมุมตรงนี้ หารด้วยเวลาก็คือเวลาที่ใช้เดลต้า t ซึ่งไอตัวเดลต้ามุมของมุมเซตาเนี่ยมันสามารถหาได้จากการคุณดูภาพนะครับ มุมตรงนี้ ก็หาได้จากการเอามุมเซตาสองลบด้วยเซตาหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จริงๆแล้วเซตาหนึ่งเซตาสองต้องใช้หน่วยเป็นเรเดียนนะครับ แต่ใช้เป็นองศาคุณจะได้นึกภาพออกง่ายๆ สมมุติจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ มุมเอ่อ หกสิบองศา จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้สิบองศา เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เกิดจากอะไร เกิดจากการเอาเซตาสอง หกสิบ ลบเซตาหนึ่งเท่ากับสิบ ก็จะเหลือตรงนี้ห้าสิบ ถูกไหมครับ เพราะงั้นตรงนี้ก็เหมือนกับการกระจัดเชิงมุม ก็เท่ากับการเอาตำแหน่งเชิงมุมเซตาสองนะครับ ลบด้วยตำแหน่งเชิงมุมเซตาหนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนช่วงเวลาที่ใช้ก็เอาจุดของเวลาที่จุดปลาย ลบด้วยจุดของเวลาที่จุดต้น โอเคนะครับ แค่นี้เอง ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรครับ พวกนี้ผมอธิบายสั้นๆ เพื่อให้คุณรู้จักไว้เท่านั้นเอง ถึงเวลาเดี๋ยวเราค่อยไปทำการคำนวณกัน อันนี้ก็คือเป็นกรณีที่เราทำการคำนวณแบบเฉลี่ย ถ้าเราจะคำนวณแบบ บัดดลก็คือขณะใดขณะหนึ่ง ก็จะหมายความว่าคุณต้องกำหนดให้ตำแหน่งที่จุดปลายตรงนี้เข้าใกล้จุดต้น นะครับ จนทำให้ช่วงเวลาระหว่าง ที หนึ่ง ถึง ที สอง เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ วิธีการก็คือแบบนี้ครับ ของเดิมเราจะทำการคำนวณความเร็วเชิงมุมนะครับ เป็นความเร็วเชิงมุมแบบบัดดลก็จะเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือการคำนวณแบบเฉลี่ยนั่นแหละ ก็คือการเอาการกระจัดเชิงมุมหารด้วยเวลานะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าช่วงเวลานี้จะต้องเข้าใกล้ศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นจุดต้นกับจุดปลายที่เราพิจารณาตรงเนี้ยเล็กๆตรงนี้ต้องอยู่ใกล้กัน และเราก็จะได้ค่าของความเร็วเชิงมุมที่จุดนั้นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเขียนในรูปของแคลคูลัสได้ ก็คือจะเป็นการดิฟหรืออนุพันธ์ของมุมเซตาเทียบกับ เวลา t ครับ เรียบร้อยแค่นี้เอง นะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราใช้วิธีการเรียนในลักษณะที่ดูภาพรวมใหญ่ๆแล้วเนี่ย กระบวนการทางคณิตศาสตร์มันก็จะ เหมือนกับซ้ำกันนะครับรูปแบบเดียวกันดีกว่ารูปแบบเดียวกันเพราะงั้นเราก็จะเรียนในรูปแบบเดียวกันมันก็จะง่ายครับนะครับเพราะงั้นจะเห็นได้ว่าปริมาณที่เกี่ยวข้องกับเป็นอัตราส่วนพิจารณาเป็นอัตราส่วนที่จากตัวหนึ่งเทียบกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะคำนวณได้สองรูปแบบแบบนี้ตลอดครับเป็นแบบเฉลี่ยหรือแบบขณะใดขณะหนึ่งหรือเป็นค่าบัตรดลนะครับก็จะเป็นรูปแบบตามนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะโอเคนะครับตอนนี้คุณก็พอจะรู้จัก ในเบื้องต้นถึงความเร็วเชิงมุมนะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดทิศแล้วก็การคำนวณความเร็วเชิงมุมสองแบบโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็สั้นๆเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะพูดถึงปริมาณตัวที่สองนะครับก็คือความเร่งเชิงมุมเราก็จะพูดแบบเร็วๆแบบนี้แหละครับแป๊บเดียวจบแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอกันครับ